อันดับแรกเราก็มาหั่นเต้าหู้กันก่อนเลยค่ะ หั่นให้เล็กที่สุดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปขยำต่อค่ะ พอได้แบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็ใช้ส้อมขยำขยำขยำบดๆค่ะ ให้ละเอียดที่สุดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ได้มาละเอียดแบบนี้แล้วใช่ไหม คราวนี้ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ อันนี้ก็จะใส่ไข่แดงลงไปก่อนนะ แล้วก็เพิ่มไข่ขาวตามลงไปค่ะ ต่อมาปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะ อันนี้ใช้เป็นเกลือฮิมาลัยค่ะ ต่อมาก็ใช้เป็นผง Oriental Curry Powder นะคะ ใส่ไปนิดเดียวค่ะ จะได้หอมเครื่องเทศค่ะทุกคน ผสมเครื่องเสร็จแล้วมาเตรียมผักกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่หั่นแครอทเป็นเส้นๆเลยค่ะทุกคน ตามด้วยหัวหอมใหญ่ค่ะ อันนี้หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศค่ะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เช่นกันค่ะทุกคน อันสุดท้ายก็เป็นผักกาดหอมค่ะ อันนี้ก็ตัดหัวส่วนเกินออกไปนะคะ นำเต้าหู้ที่พักไว้เมื่อกี้นะคะ มาปั้นเป็นก้อนๆค่ะ เราเอามาชุบไข่ไก่ ชุบแป้ง แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ผ่าขนมปังเตรียมไว้เลยนะคะ มาขั้นตอนนี้แล้วเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะ ตั้งไฟกลางๆนะคะ แล้วเราก็นำก้อนที่เราปั้นไว้ ใส่ลงไปทอดได้เลย สีมันก็จะได้เหลืองสวยประมาณนี้เลยค่ะ เพราะเราใส่ผงเครื่องเทศลงไปนั่นเอง ลืมบอกนิดนึง เรานำแป้งเบอร์เกอร์ไปจี่ในกระทะ ให้มันหอมๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาจัดจานตามที่เราชอบเลยค่ะทุกคน ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้แฟนทานแป๊บเดียวก็กลายเป็นสภาพนี้แล้วค่ะทุกคน นางบอกว่าอร่อยดีนะ แค่ได้ฟังก็หายเหนื่อยแล้วล่ะค่ะทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมเอาไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆ ใครอยู่คอนโดก็ทำได้